รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย Thinking Ahead by Hafele สนับสนุนโดย Hafele อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเข้ามาพบกับวีกีและรายการ Thinking Ahead by Hafele ค่ะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ Hafele Design Studio สุขุมวิทซอย หกสิบสี่ นะคะ เพื่อมาพบกับกิจกรรม Hafele Cooking Class สองพันสิบห้า ครั้งที่สองค่ะ วันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างก็ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ วันนี้เรามาเข้าครัวทำอาหารกันดีกว่านะคะ กับกิจกรรม Hafele Cooking Class สองพันสิบห้า ครั้งที่สอง ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัท Hafele ประเทศไทย และสถาบันสอนทำอาหาร ไอ บาฟ ร่วมกันทำกิจกรรมนี้ขึ้น โดยมุ่งเน้นให้ผู้ที่สนใจเข้าเรียนฟรีๆเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อเรียนรู้การทำอาหาร และทดลองใช้อุปกรณ์เครื่องครัวจาก Hafele เช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูทั้งหมด สอง เมนูด้วยกัน ขอเริ่มจากของหวานแสนอร่อยอย่างฮอกไกโดเค้กจากอาจารย์ไก่ค่ะ
ฮอกไกโดเค้กเป็นเค้กเนื้อนุ่มเบาค้นพบโดยชาวฝรั่งเศส สอดไส้ครีมอยู่ข้างในนะซึ่งให้ให้ความรู้สึกถึงความนุ่มเบานะคะ ก็มีไอซิ่งโรยอยู่ข้างหน้าเหมือนกับ ฮอกไกโดตอนช่วงหิมะตกอะค่ะ
ขั้นตอนการทำเมนูนั้นก็ง่ายนิดเดียวนะคะ นำแป้งเค้ก หกสิบ กรัม กลิ่นวานิลา สิบห้า กรัม น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม คนให้เข้ากันนะคะ และหลังจากนั้นนำน้ำมันพืช ไข่แดง สาม ฟอง นมสด สี่สิบห้า กรัม คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้นำน้ำตาลทราย สี่สิบ กรัม ตีกับไข่ขาว สี่ ฟอง จนตั้งยอด แล้วนำไปผสมกับส่วนผสมที่พักไว้ คนอย่างเบามือจนกระทั่งเข้ากันนะคะ ตักใส่พิมพ์ในอัตราส่วน สามต่อสี่ ของพิมพ์ นำเข้าเตาอบ สิบแปดถึงยี่สิบ นาที ด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส อาจารย์ไก่กระซิบบอกว่า ก่อนอบขนมอย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยนะคะ เบเกอร์ทั้งหลาย หลังจากอบสุกแล้วต้องพักไว้จนเค้กเย็นและเซ็ตตัวก่อนนะคะ ระหว่างนี้เรามาผสมครีมสำหรับแต่งหน้าฮอกไกโดเค้กกันเลยค่ะ
นี่เป็นนะคะวิปปิ้งครีมนะคะ จากนมนะคะ มีขายทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะวิปปิ้งครีมพวกนี้เนี่ยแช่ freeze ไม่ได้นะคะ ต้องอยู่ในตู้เย็นช่องธรรมดา ห้าม freeze นะ เพราะว่าจะเสียนะคะ มันจะแยกตัวครูใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นลงไปนะคะ ให้ความหอมกลิ่นวานิลาผง แล้วก็ตีด้วยความเร็วปานกลางนะคะ ตีจนขึ้นฟูเป็นครีมเลยนะคะ ข้อควรระวังคืออย่าตีเกิน ถ้าตีเกินแล้วก็เรียบร้อยเลยนะคะ ครีมจะแยกตัวเลยนะคะ อ่า โอเค นะคะ ดูนิดนึงนะคะ นี้เรามาคนต่อด้วยมือเพื่อความปลอดภัย นะคะ นี้เราตีตีตอนอ่อนๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็มาคนด้วยมือจะปลอดภัยกว่าเยอะ ที่จะใช้เครื่องเขาอาจจะเลยไปเลยนะคะ ใช้มือตีนะคะ พอละนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะมานะคะบีบนะคะใส่ ลงไปนะคะ นี่เป็นถุงบีบนะคะ เป็นถุงบีบที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ต้องเย็นๆนะคะ วิปปิ้งครีมต้องแช่เย็นก่อนตีนะคะ จากนั้นเราก็หยอดลงไปนะคะ หยอดลงไปในนี้นะคะ ตรงตรงรูตรงกลางเราจะเห็นมีรูใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ หยอดเข้าไป ก็มีไอซิ่งโรยอยู่ข้างหน้าเหมือนกับ ฮอกไกโดตอนช่วงหิมะตกอะค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่สตรอเบอรี่ลงไปนะคะ นะคะ เหมือนทานที่ฮอกไกโดยังไงอย่างนั้นเลยค่ะนะคะ หนาวๆนะคะ เย็นๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะฮอกไกโดเค้ก
คุณผู้ชมคะผ่านไปแล้วหนึ่งเมนูนะคะฮอกไกโดเค้กค่ะ ช่วงหน้าจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะ แต่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย เฮเฟเล่ สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ในห้องน้ำ
คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับช่วงที่สองของ Thinking Ahead by Hafele ค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมเข้าเมนูที่สองแล้วนะคะ อาจารย์พิมพ์ค่ะ
ค่ะ
เมนูที่สองคืออะไรดีคะ
จะเป็นพล่าปลาแซลมอนค่ะ
ปลา
ปลาแซลมอน
แซลมอนเอาละค่ะ ก็ลงมือกันเลยนะคะดีกว่าไหมคะ
ค่ะ
มาถึงเมนูอาหารไทยเลิศรสจากอาจารย์ปิ๋มแล้วล่ะค่ะ วันนี้อาจารย์ปิ๋มจะสาธิตเมนูพล่าปลาแซลมอน อาหารไทยรสจัดที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าสามจากปลาแซลมอน หรือแม้แต่คุณประโยชน์ที่หลากหลายจากสมุนไพรไทย ไม่พูดพร่ำทำเพลงขอบรรเลงเมนูเลยละกันค่ะ เริ่มจากการต้มข่าในน้ำจนเดือด ใส่เนื้อปลาแซลมอน ห้าร้อย กรัม ลวกจนพอสุก ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ซอยหอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกขี้หนูสวน และพักเอาไว้นะคะ จากนั้นไปทำน้ำปรุงรส เริ่มด้วยน้ำตาล สามสิบ กรัม น้ำปลา หกสิบ กรัม น้ำพริกเผา หกสิบ กรัม น้ำมะนาว หนึ่งร้อยสิบห้า กรัม พริกขี้หนูสวนเผ็ดน้อยเผ็ดมากตามใจชอบนะคะ ใส่เนื้อปลาและสมุนไพรทั้งหมดลงไปคลุกเคล้าอย่างเบามือจนเข้ากัน เสิร์ฟพร้อมผักกาดแก้ว โรยใบสะระแหน่ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
เมนูที่สองคุณผู้ชม ปลาแซลมอนนะคะ อืมหอมมากค่ะ
ถ้าหากอยากร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่เข้าไปลงทะเบียนไว้ในเว็บไซต์ต่างๆของ Häfele ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือจะเดินทางมาลงทะเบียนด้วยตัวเองที่ Häfele Design Studio สุขุมวิท หกสิบสี่ แล้วรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไป เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ร่วมกิจกรรมสนุกแบบนี้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมกิจกรรมแบบนี้มีทุกเดือนนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจการร่วมกิจกรรมสามารถจะอัปเดตจากเว็บไซต์ต่างๆของ Häfele นะคะ เวลาของรายการ Thinking Ahead by Häfele หมดลงแล้วนะคะ พบกันทุกวันอาทิตย์ในเวลา ห้าโมงสี่สิบห้า ถึง ห้าโมงห้าสิบห้า นาทีนะคะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ